อัปเดตราคาทองคำนะวันนี้นะครับ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตลาดทองคำเช้าวันนี้วันเสาร์นะ สามารถที่จะเปิดบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะ โดยบวกขึ้นมาได้บาทละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ทำให้ตอนนี้นะครับ ราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ก็เท่ากับว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยตัวราคาทองคำก็ แกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างแคบนะ แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบนี้แหละทั้งสัปดาห์เลยจนมาปิดคืนวันศุกร์เนี่ยก็อยู่ที่ใกล้เคียงกับของเดิมนะ ถ้าหากว่าเราไปดูเมื่อคืนนี้นะครับ ที่ตัวของตลาดนิวยอร์กนะก็ต้องบอกว่าก็แกว่งตัวอยู่ในโซนใกล้ๆเดิมนะ โดยที่ช่วง Low ของเมื่อคืนนี้เนี่ยลงไปอยู่ที่ สี่พันยี่สิบสี่ นะฮะ แล้วก็ช่วง High อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสอง ฮะ นั่นก็เท่ากับว่าก็เมื่อวานนี้ก็ลงไปทดสอบแนวรับนะที่ประมาณ สี่พันยี่สิบ นะ แล้วก็ไม่ได้หลุดลงไปในช่วงต่ำกว่า สี่พัน นะ แล้วก็ได้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกเช่นเคยนะ ก็คือขึ้นไปทดสอบประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย แล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าหากว่าฟังคลิปเบิร์ดไถ่ทองมาก็คงจะสังเกตว่าช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็อาจจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้แหละ มีบางวันที่จะสามารถที่จะยกตัวขึ้นได้บ้าง เช่นกรอบต่ำอาจจะอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ กรอบสูงอาจจะเลย สี่พันหนึ่งร้อย ไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ ยังแกว่งตัว Sideway อยู่ในกรอบประมาณนี้แหละ ขึ้นอยู่กับว่าตอนปิดจะไปปิดที่เท่าไหร่นะ ซึ่งเมื่อคืนนี้ไปปิดที่ สี่พันหกสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์นั่นเองนะ ก็ปิดที่ช่วงสูงกว่าวันก่อนเล็กน้อย ก็เลยทำให้วันนี้นะฮะที่ตัวราคาทองคำในประเทศไทยสามารถที่จะบวกขึ้นมาได้บาทละ สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะ โดยที่หากว่าไปดูตัวค่าเงินบาทนะ เหมือนค่าเงินบาทเนี่ยจะแข็งตัวขึ้นมานิดนึงนะ โดยอยู่ที่ สามสิบสองจุดสามเก้า บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ ก็ทำให้ตัวราคาทองเองนะ แล้วก็ตัวค่าเงินบาทเอง เหมือนกับว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะ ก็เลยทำให้ตัวราคาทองเนี่ยก็ทรงตัวอยู่ประมาณนี้แหละนะ เท่าที่ไปดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ายังไม่มีข่าวอะไรที่เข้ามากระทบราคาทองคำนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งบวกฝั่งลบนะ ก็เท่ากับว่าตัวราคาทองคำอาจจะรอข่าวสารที่ทำให้มาผลักดันตัวราคาทองให้ พุ่งขึ้นไปหรืออะไรทำนองเนี่ยนะ หรือว่าเป็นข่าวร้ายต่อราคาทองก็ยังไม่เห็นนะฮะ ทำให้ตอนนี้นะ ถ้ามาดูตัวแนวรับแนวต้านนะครับ ต้องบอกว่าแนวรับก็อยู่ที่นี่แหละฮะ ที่เมื่อคืนลงไปแตะคือ สี่พันยี่สิบ แนวรับถัดไปก็ตัว สี่พัน นะ ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ สี่พันเก้าสิบ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ก็คงจะต้องไปลุ้นกันที่สัปดาห์หน้าเปิดมาวันจันทร์ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมว่าเสาร์อาทิตย์นี้คงไม่มีอะไรตื่นเต้นแหละ ราคาเสาร์อาทิตย์นี้ก็คงจะทรงตัวที่ตัวราคานี้นะฮะ ส่วนตัวทองคำแท่งในประเทศไทยนะ แนวรับก็อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ส่วนแนวต้านก็ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย หกหมื่นสามพัน หกหมื่นสามพันสามร้อย นะฮะ ใครที่ชอบราคาทองแท่งก็มาตามลุ้นกันต่อฮะ แม้ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นเหมือนสัปดาห์ที่ให้หยุดได้พักหายใจนะ ให้ได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปดีนะ เพราะว่าก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆประมาณนี้มาหลายวันต่อเนื่องนะ ให้เวลานักค้า นักเก็งกำไรทองได้คิดทบทวนหน่อยว่าเออเดี๋ยวจะแหมราคาประมาณนี้เนี่ยจะลุยต่อหรือว่าจะ เออจะซื้อหรือจะขายอะไรทำนองเนี่ยนะจะเอายังไงดีนะส่วนใครที่ราคานี้แต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเออมีมีบางคนติดดอยไหมไปซื้อมาสูงกว่านี้ไหมฮะหรือว่ามีใครที่รอซื้อราคาต่ำกว่านี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะวันเสาร์แบบนี้ก็สบายๆนะคงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะฮะก็ ใครกดติดตามอยู่แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์หรืออย่างน้อยกดส่งติ๊กเกอร์ใต้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เบิร์ดไถ่ทองหน่อยว่าทำคลิปแล้วยังมีคนติดตามดูอยู่บ้างนะฮะส่วนใครที่มีตั๋วจำนำทองนะเบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำนะเพียงส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทนะครับประเมินราคาฟรีนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปเจอกันที่หน้าโรงรับจำนำได้เลยนะก็เดี๋ยวเบิร์ดไถ่ถอนมาให้นะจ่ายทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยลูกค้ารับเงินส่วนต่างทันทีหน้าโรงรับจำนำได้เลยนะฮะใครสนใจใช้บริการต้องการปลดล็อกเงินสดให้กับตั๋วจำนำคุณก็ติดต่อเบิร์ดไถ่ทองได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ